สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็เป็นวันทำงานสบายๆนะครับ เป็นวันที่ ช่วงสิ้นปีนะครับ เราก็ทำงานนอกสถานที่นะ ก็มีอะไรก็โทรสอบถามมาได้แล้วสอบถามแอดมินได้ แล้วก็มีทีมที่ทำอยู่ที่ ร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่ที่ รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทแถวปากช่อง นะครับ ที่นี่ก็ค่อนข้างเป็นรีสอร์ทที่ไฮเทคนะ เราแทบจะไม่ต้องลุกจากที่นี่เลยนะครับ สามารถนั่งทำงานตรงนี้แล้วก็ควบคุมทุกอย่างในห้องได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวแท็บเล็ตที่เขาใช้ควบคุมกันนะครับ อันนี้ติดมาพร้อมกับตัวฐาน นะครับ จะควบคุมไฟนะครับ ควบคุมทุกอย่างได้เลยนะ ในห้องนี้เลย นะ เห็นไหม เป็น เราสามารถปิดเปิดไฟ ตรงนี้ได้นะ ผ่าน Wi-Fi นะ แล้วก็ สามารถ ออฟไฟนี่เห็นไหมปิดไฟแล้วนะ เปิดไฟ สามารถปิดเปิดไฟตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ นี่เปิดไฟแล้วเห็นไหม แล้วก็นี่ ไฟ นะครับ แล้วก็มีควบคุมนะครับ ไฟต่างๆนะครับในห้องแล้วก็ อ่างอาบน้ำนะครับ bath off bath on นะควบคุม หน้าต่างนะครับ สามารถควบคุมผ่าน ตัวของแท็บเล็ตได้เลยนะ จริงๆในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราจะทำทีมโปรแกรมเมอร์ ขึ้นมาเพื่อ support เพื่อนๆเหมือนกันนะครับ เราจะสามารถควบคุมเครื่องขุดผ่านเว็บได้เหมือนกับ HiveOS นะครับ จริงๆ ตอนนี้มันก็มีตัว tool แล้วที่ควบคุมได้คือ HiveOS นั่นเองนะครับ ที่จะสามารถ ควบคุมให้เครื่องขุดเนี่ยทำงาน โดยที่ บอกทุกอย่างสถานะทุกอย่างนะครับ ในการทำงานว่าผิดปกติตรงไหนไหมรายได้เท่าไหร่ แรงขุดเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆรายได้เท่าไหร่แรงขุดเท่าไหร่เนี่ยสามารถดูผ่าน Pool ได้อยู่แล้ว เพิ่มเติมก็จะเป็นอุณหภูมิเครื่องปัญหาเครื่อง นะครับ ความร้อนเครื่อง โฟลมนะครับ ความชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู ห้องเราดีกว่าว่ามีอะไรมาครับให้บ้างนะครับ นอกจากฟังก์ชันไฮเทคแล้ว ก็จะมีนี่ครับก็เป็น ชุดนะครับที่เคาน์เตอร์บาร์นะครับ สามารถกินได้หมดเลยนะครับเขารวบรวม ใน ชุดของห้องแล้วนะครับ ก็คือกินฟรีหมดเลยนะ นี่ทั้งหมดเลยนะครับเคาน์เตอร์บาร์ ของเราที่นี่ ก็ ตรงนี้เห็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำเราก็จะ มี ชุดมีร่มมีตู้ทรงตู้เซฟนะผ้าหมวกให้ด้วยนะตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นห้องอาบน้ำใสแจ๋วนะครับ ใสแจ๋วเลยนะ ก็อันนี้ใช่ สุขภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นพวกอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าก่อนนะครับอ่างล้างหน้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็มีให้หมดนะครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำที่ค่อนข้างแทบจะเป็นสระว่ายน้ำอยู่แล้วนะครับใหญ่มากๆนะครับ ลึกมากๆแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มีพวกตัว บาธโฟมนะครับที่ใช้ ในการ ทำโฟมนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศข้างนอกนะครับ บรรยากาศข้างนอก ก็ จะเป็น บรรยากาศแบบต้นไม้ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มียากันยุงนะยากันยุงตรงนี้ ที่นั่งนะครับชิงช้านะครับ ประมาณนี้ก็สามารถมานั่ง จิบน้ำชาชิลๆได้เขามี afternoon tea ให้นะครับอันนี้เป็นที่นอนของเรานะครับ ที่นอนนะ ด้านหน้าตรงนี้ก็ เขาจะมี ทีวีนะพร้อมช่องเสียบ HDMI ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ นี่ นะครับตรงนี้ แล้วก็ ตัวของเมนูอาหารต่างๆนะครับแล้วก็พวงนี้เขาบอกว่าเป็นพวงห้ามรบกวนนะครับก็ใช้พวงนี้แขวนเอา ก็ นะครับ นี่ก็คือตัวควบคุมไฟเป็นแบบ Wi-Fi ที่ควบคุมด้วยแท็บเล็ตนั่นแหละครับ ก็เลยสามารถควบคุมไฟได้ทั้งห้องนะเป็นสวิตช์ Wi-Fi หมด นะ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศหน้าห้องนะครับ ก็จะเป็นเขาติดกับข้างหลังเป็นเขานะฝั่งนู้น นะครับ ทางเดินนะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็รีวิวนะครับ ตัวของห้องที่นี่ไปนะครับประมาณนี้แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะมีคนถามถึง L7 มาค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า L7 ตอนนี้เนี่ย สินค้ากำลัง รอนะครับผลิตให้เสร็จจริงๆผลิตผมว่าเสร็จแล้วแต่ว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องชิปนะครับในการประมวลผลซึ่ง ตัวนี้กระทบไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับ Acer แล้วก็บริษัทต่างๆอย่าง Toyota นะครับที่ รถที่ผลิตออกมาไม่ทันเพราะว่าชิปขาดแคลนนะครับ ด้วย เทคโนโลยีชิปตอนนี้นะครับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย ตอนนี้ของขาดมากๆเลยนะ เลยทำให้ Antminer นะครับ L7 เนี่ยออกมาค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่า ตอนนี้เป็นยังไงนะครับส่งหรือยัง แล้วก็จะเข้าที่เว็บ Bitmain นะ เพื่อที่จะดู status ของเครื่อง เราเช็คทุกวันนะครับ เราเช็คแล้วก็ตามสินค้าให้ทุกวันนะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ของมาเร็วนั่นแหละครับ เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้แค่ของลูกค้านะ เป็นของผมเองก็มีนะครับ นี่ก็คือออเดอร์ที่ของ Bitmain อ่ะ นี่เว็บ Bitmain นะครับ เนี่ย เว็บ Bitmain นะครับ สถานะเป็นไง Shipping มีไหม ไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้มีสถานะเป็นอยู่นี่นะ อยู่ไม่ใช่ อันนี้ ใช่ อันนี้ถูกแล้วนะครับ ดูสถานะตอนนี้นะครับ มันยังเป็น unshipping อยู่เลยนะ เห็นไหมเว็บ Bitmain นะ ยังเป็น unship อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็อันนี้ถ้า shipted แล้วเนี่ยมันจะเป็นเข้ามาแบบนี้นะ เราก็มีการนำเข้ามาจาก Bitmain ค่อนข้างนานแล้วนะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังเข้ามาจาก Bitmain อยู่นะครับ ก็สินค้านะครับก็สามารถออกบิล VAT ได้นะ ก็ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ การออกบิล VAT ต่างๆนะ ชื่อบริษัทชื่อบุคคลก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตัวของเนี่ย Power supply ก็มีนะ APW7 เนี่ยเราก็เข้ามานะครับ เว็บ Bitmain เนี่ยจะ shipping ผ่าน FedEx DHL นะครับ ใครจะเข้าไปสั่งก็สามารถสั่งได้นะ สามารถสั่งด้วยตัวเองได้หรือจะฝากร้านสั่งก็ได้นะครับ เราก็เป็นเพื่อนกันนะ ฝากกันสั่งนะ APW7 อันนี้ APW3 นะ เห็นไหม เราก็ผ่านเว็บ Bitmain เข้ามาผ่าน FedEx DHL นะครับ แล้วก็อะไรอื่นๆก็มีเอาจาก Bitmain โดยตรงนะครับ แล้วก็มีจากซัพพลายเออร์เราบางเจ้านะครับ ทีนี้เนี่ย L7 เนี่ยมันก็น่าจะส่งมาเหมือนกับเครื่องอื่นที่เขาส่งมาปกตินะครับ แต่ต้องรอนิดนึงเพราะว่าด้วยปัญหาเซมิคอนดักเตอร์ที่ขาดแคลนทั่วโลกนะครับ การที่จะเอามาผลิตเนี่ยอาจจะต้องล่าช้า แล้วก็อาจจะสิ่งชิปที่ออกมาอาจจะคัดเกรดได้น้อยลงทำให้ต้องจูนเครื่องค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ออกมาช้านะครับ เดี๋ยวไว้เครื่องออกเราจะมาทำรีวิวให้ดูกันว่าของเนี่ยเป็นยังไงนะครับล็อตนี้นะครับ แต่ละเครื่องแต่ละตัวนะครับ ล่าสุดก็มี D7 ที่เข้ามาแล้วนะครับ D7 ก็มี defect ค่อนข้างเยอะกว่าตัว S19 นะ ก็แต่ก็ยังพอ test แก้ไขกันไปนะครับผม แต่ไม่เยอะมากก็ประมาณ 20% นะ10% นะครับ แล้วก็ตัวของ ประมาณ 5 ดีกว่า ประมาณ 5% นะอย่าไปตีมาก แล้วก็ตัวของ S19 จะประมาณ 2% นะครับ ประมาณนี้ คือถ้าเกิดคิดเป็นการ์ดมันแค่ประมาณสัก 3% กับ 1% นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ เมื่อมีคลิปใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ